สำหรับคลิปในวันนี้ <coughs> ก็ตอบปัญหาอย่างง่ายๆคร่าวๆไม่มีอะไรมาก ก็มีผู้ถามมาบอกว่าศูนย์กลางกายเนี่ย2 นิ้ววัดยังไงครับแล้วต้องทำยังไงต่อครับเมื่อได้ยินเสียงร่างกายเต้น แหมร่างกายเต้นเนี่ยได้ยินเสียงเลยนะแสดงว่าเข้าสู่ส่วนในความละเอียดพอสมควรแล้วถึงได้ยินเสียง คราวนี้เราว่าเอาคำถามแรกก่อน ศูนย์กลางกาย2 นิ้ววัดยังไงครับอ้าวนี่ตามวิชาธรรมกายเนี่ยเขาบอกว่า ศูนย์กลางกายเนี่ยเขาก็เรียกว่าถ้าเรามีเชือกร้อยหรือลากเส้นตั้งแต่สะดือทะลุหลัง เอวซ้ายทะลุเอวขวาที่จุดตัดตรงนั้นนะ ยกขึ้นมา2 นิ้วมือ2 นิ้วมือซ้อนกันนะนิ้วชี้กับนิ้ว กลางก็ช่างเอาซ้อนกัน นั่นแหละยกขึ้นมาขนาดนั้นเป็นที่ตั้งของสติ ในการกำหนดในกำหนดนิมิตองค์พระก็ดีหรือดวงแก้วก็ดีอันนี้ ที่เขาตั้งตามวิชาธรรมกาย ไม่ใช่2 นิ้วแบบ ในไม้บรรทัดนะ <laughs> ไม่ใช่2 นิ้วฟุตแต่2 นิ้วมือนี่เป็นภาษาง่ายๆสำหรับ ชาวบ้านก็เข้าใจ เข้าใจง่าย คราวนี้เราต้องทำยังไงต่อครับเมื่อได้ยินเสียงร่างกายเต้น ถ้าเราฝึก แนวสัมมัญญะบัพพะ เรายกมือจับความรู้สึกจับมาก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 จะเข้าถึงใจเต้น มันจะเข้าถึงใจเต้นเลย คราวนี้ใจเต้นนี่เขาให้เจริญสติให้ตรงสัมมัญญะ ถ้าใจเต้นตุ๊บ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 เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะมีความรู้สึกว่าใจมันเต้นแต่เราอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงนะแต่ถ้ามันเต้นแรงๆเราก็อาจจะได้ยิน ใจนี่ก็ใจที่มันเต้นก็คือร่างกายนั่นเองส่วนหนึ่งใจเป็นธาตุดินน้ำไฟลมหัวใจอะนะ เป็นหัตถยวัตถุ เมื่อมันมีการออกกำลังเข้ามันก็มีการสูบฉีดแรงใจก็หัวใจก็เต้นผิดปกติ คล้ายๆมันแรงขึ้นจนกระทั่งเรามีความรู้สึกได้ว่าใจเต้นแรง ก็นี่เรามาพูดถึงเรื่องการได้ยินเสียงเนี่ย มันก็เกี่ยวกับประสาทหูละ ถ้าประสาทหูภายนอกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยิน นะ แต่กรณีเราเจริญสติ อยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมหรือเจริญดูลมหายใจก็ดีดูความรู้สึกที่ลมกระทบก็ดีดูใจเต้นก็ดี ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อมีสติมากก็สมาธิก็เกิดเพราะสติอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น แต่จิตนอกมันจิตที่มีความนึกคิดจิตหยาบแต่ถ้าจิตในเนี่ยมันละเอียดเข้าไป ส่วนของความละเอียดความเป็นทิพย์เป็นพรหมอะไรขึ้นไปตามลำดับ ก็เรียกว่ารูปหยาบรูปละเอียดน้ำหยาบน้ำละเอียด เข้าไปตามลำดับคราวนี้ก็เกิดจากการที่เริ่มมันที่มันจะเจริญแล้วก็ให้เข้าไปถึง ได้ยินเสียงใจเต้นเนี่ยจะต้องเจริญสติ ในฐานกายก่อน ดูลมหายใจก็ดีดู หรือดูอะไรแต่มีอะไรดูยกมือก็ดีจับความรู้สึกก็ดีดูใจเต้นก็ดีเนี่ยพอสติ มันอยู่ที่ใจเต้น หรือสติอยู่กับลมหายใจจนกระทั่ง มันต่อเนื่องชัดเจนต่อเนื่องตอนแรกยังไม่ชัดเจนยังวับแวบแต่พอดูไปมากๆมากๆมากๆเข้าอยู่ที่เดียวเนี่ยมันก็จะชัดเจนและก็ต่อเนื่อง จนกระทั่งเข้าถึงความละเอียดส่วนใน เข้าหนักไปในด้านเนี่ยนามธรรมเริ่มปรากฏชัดจิตเริ่มรู้ชัดขึ้นมาแล้ว เมื่อรู้กายชัดก็จิตก็รู้ชัด เมื่อรู้ชัดแล้วมันจะเข้าสู่ปรับปรุปรับ จนได้อารมณ์แล้วจนกระทั่งทรงอารมณ์ได้ จึงเข้าไปสัมผัสรู้ ใจเต้น ที่ละเอียดเข้าไป ก็นี้เสียงที่ได้ยินเนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นความละเอียดความประสาทการได้ยินจากหู ก็เรียกจิตที่ทำหน้าที่ได้ยิน เมื่อจิตละเอียดแล้วจิตที่เราก็เข้าไปอยู่ในส่วนละเอียดมากเข้ามันก็เลยได้ยินเสียง เสียงหัวใจหยาบเนี่ยมันเต้นหรือกายกระเพื่อม เราเข้าไปรับรู้กายกระเพื่อมแล้วจนกระทั่งได้ยินเสียงนี่เขาเรียกว่าเป็นความละเอียดของสติสมาธิ และการที่เข้าไปรับรู้อย่างนั้นเหมือนกับเป็นตัวปัญญาแต่มันเป็นปัญญาแบบโลกิยะ ยังไม่ได้ชำระกิเลสอะไรออกไป เพราะนั้นถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าเราถึงใจเต้นแล้วจากหยาบไปสู่ละเอียดแล้วเราก็มีหน้าที่ดูความรู้สึกให้ชัดในความรู้สึกไป คราวนี้ไอ้เสียงเหมือนกับร่างกายเต้นเนี่ยถ้าเราดูอย่างข้าพเจ้าใช้ ถ้าเราอยู่กับหน้าคอมมากๆสติสมาธิมากทั้งวันทั้งวันเข้าเราไปพักผ่อนหัวสมองมันเครียด เครียดจัดและก็ทรงตัวเป็นความว่าง มันเป็นสมาธิภายนอก นะเป็นสมาธิภายนอกแล้วมันจะเป็นความว่าง เราก็ได้แก่แค่กำหนดไม่ให้มีฐานกายเวทนาจิตธรรมดูลมหายใจก็ดีดูนั่งรู้ชัดเรานั่งก็ดีนอนรู้ชัดเรานอนก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้มันรู้ชัด เดี๋ยวดูที่ฐานเวทนากระดูกสันหลัง จนกระทั่งมันได้อารมณ์จนกระทั่งเกิดเวทนาชัดเจนต่อเนื่องขึ้นมาดูแรกๆก็เวทนาดูเวทนาแล้วมันหายดูแล้วหายดูแล้วหายแล้วก็เจริญสติอยู่กับเวทนาสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่น เมื่อเวทนามันเกิดขึ้นสติสมาธิต่อเนื่องขึ้นก็กลายเป็นความตั้งมั่นตั้งมั่นแล้วก็เกิดเป็นที่สุดของเวทนาเมื่อมันดับไป เข้าไปสู่เวทนาละเอียดเขาก็จะเข้านามก็เริ่มละเอียดตาม จิตก็เริ่มละเอียดเข้าไปรับรู้ความละเอียด ก็นี่ข้าพเจ้าใช้วิธีการที่เรียกว่าถ้าเราอยู่กับส่วนหยาบทั้งวันเลยอยู่หน้าคอม ก็นี่เราไปพักผ่อนเนี่ยถ้ามันเครียดดูใจเต้นก็มองไม่เห็นเพราะว่าไอ้สมาธิพวกเนี้ยมันไปบัง สภาวะที่เป็นธรรมชาติ มันเป็นสมาธิที่แรงเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น้อมเราก็ใช้วิธีการปล่อยวางให้ได้ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้นอนก็ใช้วิธีการ นั่งบน เก้าอี้หวายแล้วก็เอียงไปทางซ้าย เอาแขนเอามือซ้ายปิดหู ซ้ายแล้วก็เอียงไปทางซ้ายแล้วก็ ผ่อนสติปล่อยวางร่างกายก็จะเห็นใจเต้นทันที เห็นชีพจรเต้นอยู่ในหู ชีพจรนี่ก็เป็นส่วนของร่างกายเหมือนกัน เป็นธาตุดินน้ำไฟลมมันเต้นเพราะว่ามันมีหัวใจมันยังเต้นยังมีชีวิตมันก็ถึงกันหมดแล้วแหละ แต่เราดูจุดได้จุดหนึ่ง ถ้าเราดูจนกระทั่งคล้ายๆว่ามันเต็มแล้วมันก็จะเห็น ไอ้เรียกว่า ความกระเพื่อมของร่างกาย ก็ได้ ก็นี้ถ้าละเอียดเข้าไปมันก็พอจิตของเราเริ่มสงบละเอียดเข้าไปมันก็จะได้ยินเสียงไอ้การเต้นของชีพจร จะได้ยินเสียงร่างกายเต้นอันนี้เป็น คำถามว่าเมื่อได้ยินเสียงร่างกายเต้นแล้วทำไงต่อ ก็ดูมันนะดูอย่างงี้อยู่ดูที่เดิมดูให้มันได้อารมณ์ทรงอารมณ์อยู่อย่างนั้นเนี่ยจนกระทั่ง มันชัดตรงไหน ถ้าชัดที่หูก็ดูที่หูชัดที่มือก็ดูที่มือชัด อยู่ในกระเพาะน้ำย่อยออกชิดชัดชิดชัดเราก็ดูตรงนั้น ถ้ามันยังไม่ชัดเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนให้มีเป็นที่เกาะของสติ อาจจะเป็นเสียงก็ดีหรือจะเป็นความรู้สึกก็ดีไม่เป็นไร เอาเสียงเนี่ยเสียงใจเต้นเสียงร่างกายกระเพื่อม ร่างกายเต้นเนี่ยเป็นอารมณ์ พอเราทรงอารมณ์ได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ลองแยกดูระหว่าง เสียง การไอ้ร่างกายเต้นหรือเสียงชีพจรเต้นกับความรู้สึกเนี่ยมันคนละอย่างกัน นะมันคนละอย่างกันแต่เราก็อาศัยเสียงของ ชีพจรเต้นหรือใจเต้นส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นที่เกาะของสติก่อนก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในฐานกาย เพราะนั้นเมื่อเราเดินไปจนกระทั่งสติสมาธิเราดีมันเข้าสู่ส่วนละเอียดแล้วคราวนี้เราค่อยแยกชัดอีกที ว่านี่คือเสียงนะแล้วก็นี่คือสิ่งที่ มันมากระทบกันทำให้มีความรู้สึกความรู้สึกนี่ก็คือมีความเสียวความรู้สึกนั่นไง เป็นความเสียวความรู้สึก เพราะนั้นเราดูให้ชัดไปมันชัดตรงไหนในส่วนของร่างกายเราก็ดูตรงนั้นแหละจนกระทั่ง บางทีถ้าดูใจเต้นเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ที่กลางทรวงอก หรือลงไปอยู่ที่เคยฝึกวิชาธรรมกายมาเราสัมมัญญะมันลงไปอยู่งั้นเราก็เดินตามไปที่ศูนย์กลางกายแล้วก็ดูความเกิดดับ เหมือนชีพจรเต้นอยู่งั้น จนกระทั่งแน่นเครียดแล้วก็โปร่งมันจะดับหยาบไปหาละเอียดจากหยาบไปหาละเอียดเนี่ยมันแน่นเครียดโล่ง หรืออาจจะคนไม่มีความเครียดไม่ต้องไปกังวลก็ดูจนกระทั่งหยาบหยาบหยาบไปหาละเอียดก็ดูความรู้สึกกัน ชัดในความรู้สึกความรู้สึกที่ชัดในความรู้สึกไปเรื่อยๆแต่ดูให้มันได้อารมณ์ซะก่อนดูความรู้สึกให้ได้อารมณ์ซะก่อนหรือดูเสียงกายเต้นให้ได้อารมณ์ทรงอารมณ์จนกระทั่งเป็นปกติก็เรียกเป็นอธิศีล จิตจะได้ทรงอารมณ์เป็นปกติแล้วดูให้ชัดเข้าไปเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเป็นปัญญายิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นจึงใช้อาศัยความรู้สึกเป็นอารมณ์แล้วก็ชัดในความรู้สึก อาจจะเดินทางเสียงก่อนก็ได้เสียงของกายเต้นใจเต้น <laughs> เสียงของชีพจรเต้น ก็แล้วแต่แล้วก็น้อมไปสู่อาตาปีสัมปชาโนสติมาจะได้ มีความทำความยินดียินร้ายในโลกนี้ให้พินาศไปได้